ให้ขาดอายุความคดี
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง
ไป ท่านชวนหลีกภัยไม่เลือกเส้นทางดังกล่าวแต่ยังคงยึดมั่นในหลักการความถูกต้องเป็นตัวอย่างในการเคารพกฎหมายอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างชัดเจนนั้น
ตอนนี้ก็อยู่ ปากทางบ้านบุตตะโสมนะคะ ติดถนนสี่เลนเนาะ มาเบิ่งนาพาตี๋เล็กมาเบิ่งนา
คนมองที่หาคดีของเจ้า
เดี๋ยวสิให้
งานนี้รับประกัน
ผู้เชี่ยวชาญไปสำรวจ
ความยุบพรรคและคดีทุจริตจำนำข้าวเพราะข้อเท็จจริงทั้งหมดในสถานการณ์ดี
เป็นตาได้เกี่ยวบ่ข้าว แต่ว่าปีนี้ข้าวแย่แรง
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ พี เอ็ม เหตุการณ์ที่ตากใบ
จ้างเทิง จ้าง เทิงค่าปุ๋ยเทิงค่า
เหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์
ไถเทิงค่า ดำ ทุ่งนี้วุ้นเบิดสี่หมื่นกว่า
โรค
เกือบห้าหมื่น
หน่อย
แล้วสภาพนี้พี่น้องคิดว่าเป็นตาได้ค่ารถเกี่ยวคืนบ่ ข้าวมัน น้ำมันหนีน้ำท่วมแล้วบัดนี้มัน มัน วุ้นว่ามันคือจั่งฮวงมันลีบแหม ตอนนี้กำลังให้ตี๋ไปเบิ่งใกล้ใกล้แต่วุ้นน่ะเบิ่งจากสภาพแล้วนี่มัน มันจะออกคือ อั่น ข้าวลีบอะ ข้าวขาวหลายอะ
Enter Halloween Bash.
เอาเอาเอาผัวข้อยไปได้บ่น้อ
Create your own.
ไปได้บ่ ถอดบูทซะ ใส่ไปมันจมน้ำเฮ็ดหยัง ใส่บูทแต่ว่าน้ำท่วมบูท โอ๊ย มาน่ายคนแท้น้อ เออ ไปเบิ่งน่ะ เฮ็ดนามาสองปี ปีแรก ได้กำไรห้าร้อย <laughs> หักค่าพันธุ์ข้าว หักค่าไถ หักค่าซุแนว เหลือเงินห้าร้อยพี่น้อง ปีกายเดะ เพราะว่าตี๋เพิ่งเฮ็ดนาสองปี ตอนที่อยู่นำวุ้นนะ สองปีถึงสามปี สามปีนี้แหละ แต่ปีแรก ที่คบกับตี๋น่ะ ที่อยู่นำกันน่ะ ตอนนั้นคือเขาเฮ็ดเองเขาแล้ว ตอนที่วุ้นบ่ได้อยู่ บ่ได้ทันได้คบเขาเฮ็ดแล้วก็เลยบ่รู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าใด เห็นแต่ตอนเกี่ยวไปขาย แต่พออยู่นำกันนี่ วุ้นรู้แต่ว่าวุ้นได้ลงทุนสองปีแล้ว ปีแรกหักค่าพันธุ์ข้าว หักนั้นหักนี้ เหลือเงินอยู่ห้าร้อย อันนี้เว้าเรื่องจริงเด้อพี่น้อง <laughs> ปีนี้ขนาดปีก่อน โอ้ วุ้นเฮ็ดมาสามปีแล้วแหม เออ สามปี ปีแรกที่อยู่นำกันน่ะ ได้ ได้ ได้ห้าร้อย ปีสองมา บ่ได้ขาย ปีสองขายให้ค่า อั่น ให้ค่ารถเกี่ยว ก็เบิด ปีนี้มาลงทุนใหม่อีก เบิดเกือบห้าหมื่นทุ่งนี้ แต่ค่าจ้างก็เบิดหลายหมื่นอยู่เดะ ค่าดำอะ ใช้คนดำรายวันมื้อละสี่ร้อย มื้อละสามร้อยห้าสิบ ไปแล้วเป็นตาได้เบิ่งง่ายบ่น้อ คือกิ้งโกกิ้งโก้ยอยู่แท้น้อ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มันคือข้าวลีบนี่ เมื่อยใจเดะ เดี๋ยวเราถ้ารอตี๋กลับมาจั่งสิถ้าสอบถามว่าเป็นจั่งใดได้เพิ่นหักรวงมันมาเบิ่งนำ มันเป็นข้าวหนีน้ำ บัดนี้เขาเจ้าว่ามันเป็นโรคแหมพี่น้อง หว่าน หว่านนั่นยาฆ่าบักหอยเบิดแต่บ่แม่นน้อยน้อย ก็นี่ล่ะได้ส่ำนี้ล่ะนี่ น้ำก็มาบ่เซา ปีนี้แฮ่งน้ำมาแรง หม้องนี้บ่ถอกเลย ผู้เฒ่าพาว่า เห็นผู้เฒ่าพาเว้าว่า มันอยู่ติดถนนมันถูกแสงไฟแล้วมันบ่ออกรวงว่าซั้น สิแม่นทรงเพิ่นว่าบ่นี่ มันบ่ มันบ่นี่เลยนี่ มันอยู่จั่งซี้แหละ แต่ทางไกลไกลไปพู้นน่ะออกรวง แต่ทางนี้บ่ออก ออกอยู่แต่บ่มีเม็ด เพราะว่าข้าวมันบ่ได้นอนว่าซั้นว่า สงสัยสิแม่นคือเพิ่นว่าล่ะบุ คิดว่า หมู่นี้บัดขาวค่อนล่อนอยู่บัดนี้ คือข้าวลีบนี่ เดี๋ยวรอตี๋เล็กกลับมาเราสิได้รู้ว่ามันเป็นตาได้ค่ารถเกี่ยวคืนบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยววุ้นสิสต็อปคลิปไว้ท่าให้เพิ่นโง่มาก่อน เราสิได้มาฟัง ให้ผู้ชำนาญการไปตรวจข้าว <laughs> ตอนนี้วุ้นก็นั่งท่าเทิงรถ มาแล้วมาแล้ว เอ้า ส่งสิบ่เปียกติบัดนี้มาขึ้นรถอะ น้ำหลายแรง คันลงไปนี่ประมาณเพียงเอว กลางทุ่ง อันนี้ขนาดย่างนำคันแทนาเดะเนี่ย อันนี้ก็เป็นนาของพ่อกับแม่ตี๋เล็กเนาะพี่น้อง บ่แม่นนาตี๋เล็กเองดอก ตี๋เล็กเฮ็ดซื่อซื่อ <laughs> ตี๋เล็กเฮ็ดซื่อซื่อ เฮ็ดปีใดบ่เคยคือจักปี เลาก็สู้ชีวิตอีหลีเดะพ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่ตี๋เล็กนี่เลาสู้สู้ ไสสิเรียกเลา ไสเลาสิมาเบิ่งนา ไสสินั่นสินี่ คนผู้เดียวนี่หลายหน้าที่ตาหลิโตนเดะ ไผบ่รู้ก็บ่รู้เดะ ว่าเลาสู้ชีวิตส่ำใด จ่มบ่เป็น ด่าคนบ่เป็น ไผเว้าหยังยิ้มอย่างเดียว มาแหมหัวหน้าท่าฟังอยู่แหมอุ๋ย อิหยังมาลีลาแท้ เป็นตาได้กินข้าวใหม่นำเขาบ่ เป็นได้เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังโอ้เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่
นี่น้ำเธอกันแท้นี่
เออ เกือบเปียกหำพี่น้อง
นี่น้ำเธอกันแท้ได้นี่
<laughs> เราคันแม่นลงไปดิ
พี่
แอล
เออ
เป็นไดคือบ่เฒ่า
คือ
เป็นตาได้ค่ารถเกี่ยวคืนบ่
บอ
เขาว่าเขาว่าจะเจ้าของหักมาเบิ่งจักห่วงเจ้าของคือบ่หักมาให้เขาเบิ่งแหน่ สิได้รู้ว่ามันเป็นจั่งใด เอาพิจารณาเว้ามาเบิ่ง ให้ไปสำรวจมานี่เป็นได
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้
เกี่ยวนะ
เออ
เป็นตาได้ฮอดอุ้มบ่
ได้โยอมหนึ่ง
<laughs> โอ้ว่านายศาสตร์แต่เนาะได้อยู่อุ้มหนึ่งพะนังสิได้ตะคารถเกี่ยวตายเลยแบบนี้ เพลียเลย มื้ออื่นมื้อฮื้อว่าซั่นพี่น้องเตรียมเลยบัดนี้เตรียมถามา เกี่ยวข้าว ต้องเผื่อเวลาไว้เดะบ่ได้เพราะว่างานเรามันมีตลอดเวลา
พอเปียกดิ
ถอดทรงถอดทรงเท้าถอดทรงใส่แต่ส่งในครับเอา
มาถอดถุงจากไหนแล้วเนี่ย
สรุปอีกสองสามมื้อพี่น้อง ได้มาเกี่ยวข้าว อันนี้ก็มาอัปเดตนาให้เบิ่ง ว่าแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่ก็นี่ล่ะออกหาเลาะถ่ายคลิป คันผ่านนาก็แวะนา ผ่านบ้านก็แวะบ้าน ชีวิต บ่สวยหรูลูกคุณหนูบ่เข้าใจดอกพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายค่ะ